สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วัวสวยปากน้ำโพครับผม เปิดหัวด้วยวัวสวยปากน้ำโพเลยครับ สดๆร้อนๆมาอีกแล้ว อันนี้เป็นของเจวิกนะครับ มาแล้วหนึ่งพ่วงครับ มาแล้วครับผม สนใจตัวไหนแคปหน้าจอไปเลยครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็นโทนหัวโล้นนะครับ หัวโล้นสีแดงๆ ลงถึงก็กินน้ำกันก่อนครับ เดี๋ยวเราถามราคากับเจวิกนะครับ รอสักครู่ รอเอาวัวลงรถสักครู่ นี่ ดูการถ่ายวัว
มันลันบอกมันไม่ดี
นี่มีช่อง มีทางเดินให้ นี่ เอา <laughs>
ไปเลยย้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว เอานี่อีกสามครับผม มาแล้ว ดูนะครับ นี่ส่งพ่อวัวนะ พิเศษนะครับ ส่งพ่อวัว
กัดอีกตัวนึงอยู่หกล้อ
รออีกใช่ไหม
โอ้นานกว่าจะมา
เอาอันนี้เลยนะ เอาอันนี้ก่อนนะ อ่า
ตั้งพองอไว้นะ ตัวเดียว กันหมดเลยเนาะ กันไว้ตัวเดียวก็ได้พอ
เอาดูเอาไม่รู้เดี๋ยวรอเขาไล่จะเอาไล่ท่าไหน ไป
ตัวเล็กไปละ เอาตัวเล็กไปหมดใช่ไหม
เอาละครับผมได้เรียบร้อยแล้ว
หัว
เอาตัวนี้ก่อนเลยนะครับทรงพ่อวัวครับ
สามหมื่นสามพัน
ราคาร้องอยู่นะ
จ้ะ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้น่าจะได้ขวบแล้วค่ะ
ครับ
ปีปีกว่า
เอาไม้วัดไปไหนวัด ทำมาสดๆร้อนๆอยู่ไหน
เห็นนั่งแปะปะเต็บ
<laughs> สูงประมาณเท่าไหร่เมตรยี่สิบขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ
เม็ดเม็ดสามสิบได้
เมตรสามสิบได้เลยครับเอาตามนั้น
จ้ะ
สีแดงเข้มๆเลยครับทรงพ่อวัวลักษณะพ่อวัว ร้องไว้ที่เท่าไหร่นะ
คะ
สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นสามพันค่ะ
ครับผมสามหมื่นสามพันต่อรองได้ครับ คุยกันได้
หนังดีๆ
ค่ารถค่ารามาคุยกันนี่
จ้ะ
โทรหาเจวิกเขาได้เลยใครมีเบอร์แล้วก็โทรหาเขาได้เลยครับผม วันท้ายงามๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับโอ้โห เดี๋ยวไม้วัดมาให้ดูหน่อย เดี๋ยวไม้วัดให้ดูนะครับนี่
จ้ะ
อะไรนะ
สามสิบขึ้น
เมตรสามสิบขึ้นนะ
จ้ะไม่ถึงสี่สิบ
อ่า
สิบยี่สิบโอ
เมตรยี่สิบขึ้น
ยี่สิบขึ้น
เออ ครับผม ยี่สิบบวกครับผมเมตรยี่สิบบวกสามหมื่นสามพันราคาร้อง มาต่อ
จ้ะ
ชุดนี้ครับ
ชุดนี้ โหกี่ไซส์
สังเกตตัวที่มีเบอร์หูนะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า หก ศูนย์ สามนะครับ
มีสี่ตัวเล็ก
สี่ตัวเล็ก
หมื่นห้าห้าร้อย
ครับมีตัวไหนบ้างสี่ตัว
สี่ตัวเล็ก
เดี๋ยวดูสี่ตัวนะครับ
นี่คู่นี้เลย
คู่นี้
จ้ะหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ ครับ
สามนี่
สามตัวริมนี้
จ้ะ
ครับ
นี่ นี่นี่นี่ อันนี้ ตัวนี้งวยยุ้ยมอดหมาปะ
มันมีอยู่มีอยู่มั้ง
เออ อืม หนึ่งสองสามสี่ตัวนู้น
สี่ตัวหัวโล้นคอลายอ๋อเมื่อกี้เห็นแล้ว
นี่ จ้ะสีแดงๆเนี่ย
หมื่นห้าพันห้าราคาร้องอยู่
จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<coughs> สี่ตัวนะครับหมื่นห้าตัวละหมื่นห้าพันห้าครับผม
จ้ะ แล้วก็
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้นะตัวเหลืองๆตัวนวลมีขุมนี่นะครับ
ตัวนวลนี้ จ้ะแล้วก็ตัวนี้
ครับ
เชือกเชือกแดงเนี่ยเชือกแดงเนี่ย
ครับผม
ตัวละหมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกพันห้ามีกี่ตัว
นี่นี่ตัวหนึ่ง
โอ้โห
มันมีสี่ตัว
ครับหมื่นห้าพันห้าสี่ตัวหมื่นหกพันห้าสี่ตัวเนาะ
จ้ะ
มาเลือกมาชมเอา
มีไอ้ใหญ่นี่ตัวเดียวเนี่ย
แล้วก็ตัวนี้ใหญ่สุดตัวเดียว
หมื่นหมื่นแปดมีตัวเดียวไม่มีคู่
หมื่นแปดพัน ก็เก้าตัวเนาะ
จ้ะ
ครับผม หมื่นแปดพันตัวใหญ่สุดครับ
จ้ะ
ประมาณนี้ครับผมนี่ตัวนี้ใหญ่สุดหมื่นแปดราคาร้องนะ
ตัวนี้หมื่นแปด
สนใจก็มาเลือกมาชมได้เลยที่วังประจบนะครับหรือโทรหาเจวิกได้เลยครับผม
มีตัวเดียว จ้ะ
อย่าลืมโทรหาเขานะครับนี่สวยๆเลยครับผม
ชุดนี้หมื่นห้าห้าร้อยเนี่ย
หมื่นห้าพันห้าคู่นี้นะ หนึ่งสองเนี่ยนะนี่
เดี๋ยวใช่ไหม
สวยๆครับ
<laughs>
สวยๆครับเหมือนเหมือนกันด้วยเออ
จ้ะมันคล้ายๆกันนะสี่ตัว
คล้ายๆกันนี่ตัวนี้หมื่นแปดครับพี่น้อง อันนู้นหมื่นห้าห้าร้อยนะที่เจวิกจี้อยู่นะตัวนั้นด้วยนะ
จ้ะ เนี่ย
ตัวริมนั่นนะครับ โอเคครับผมสนใจมาเลือกมาชมได้เลยนะครับ
สี่ จ้ะ
ของลุงดาวครับผมห้าตัว ตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยลงทุนน้อยๆมาดูเลยอายุดีแน่นอน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับห้าตัว ครับบ้านใครมีหญ้ายาวๆเอาไปเลยกินเก่งครับผม นี่ สนใจมาติดต่อได้ครับ ครับผมห้าตัวหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับตัวละหมื่นพันห้าร้อยครับ วัวตัวเมียลุงอำนวยครับผมเดี๋ยวไล่ให้ดูสักพักหนึ่งนะเอาไล่ให้ดูหน่อยอำนวยชุดไหนบ้าง ขอดู เล็กๆนี่ไปแล้วนะ เนี่ยที่ร้องหม้อหม้อเนี่ยนะ โอ้โห อำนวยกำลังจะเทฝุ่นเลยครับเดี๋ยวใจเย็นๆขอดูราคาหน่อย ใจเย็นๆ ปุ๊บมา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ปิดการขายไปแล้วสิบตัวเนาะหน่อยนะในพวกนี้นะ ผมผอมนุ่นด้วยไหมเนี่ย นี่ด้วยนะ ชุดนี้ครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะแล้ววัวนางเนี่ยหน่อย เก้าพันห้า
ห้าตัว
ห้าตัวครับนี่นะ สองตัวนี่นะ ชุด เก้าพันห้าร้อย ครับสองตัวนี้ครับสามนี่ครับ สี่ตัวแดงนี่ครับ ห้าตัวไหนหน่อย ห้าตัวเหลืองนู้นเหรอ ครับผม เก้าพันห้าร้อย ครับแล้วนี่ล่ะ
นี่แม่ลูก
นี่แม่ลูกครับแม่ แม่ลูก สองหมื่นสองพันห้าร้ ร้อย แม่มันตัวนู้นลูกมันตัวไหน ลูกตัวแดงนู้นเล็กนู่นนะเล็กลูกเล็กเนี่ยสองหมื่นสองห้าร้อย อันนี้ละอันไหน หมื่นพันห้านางคู่นี้นะ อ่าตัวละหมื่นพันห้าครับนางหน้ามอมๆเนี่ยตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยประมาณนี้ครับ สี่พันเก้าห้าสิบบาทเนี่ยไปไหนอ่ะหน่อย ไปอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย สิบตัว สิบตัวสิบสองตัว ตัวละสี่พันเนี่ยเนี่ยสี่พันเก้าห้าสิบบาทนี่นะพวกนี้หมดเลยนะ ครับผม โอเคครับผมโอเคครับเทเลยครับ พร้อมจะกินแล้วแล้วใส่รถเข้าไปหน่อย จะใส่รถเข้าไป
ยังเขาฝากให้เงียบหน่อย
<laughs>
เอาไปส่งเขา
เขาซื้อแล้วแต่ให้ให้เบาร้องหน่อย <laughs> ให้หายคิดถึงแม่ก่อนค่อยไปส่ง ตอนนี้ก็บำรุงดูแลไว้ก่อนครับกินฝุ่นข้าวโพดครับผมกินโชว์ไปเลย ไอตัวก๊กเสานี่ด้วยใช่ไหมเนี่ย เออตัวนี้ด้วยครับ หมดเลยครับสิบสองตัวครับ ตัวนี้ด้วยนะที่ร้องหาแม่อยู่เนี่ยนะ อยากได้วัวตัวเมียต้องหาลุงอำนวยนะครับนี่ วัวพม่ายังข้ามมาไม่ได้ก็หากินเล็กๆน้อยๆไปก่อน <laughs> ประมาณนี้นะครับวัวตัวเมียลุงอำนวย สนใจอยากได้เบอร์โทรก็ โทรมาสอบถามมาพูดคุยกันได้หรือใครอยากขายวัวไทยยกฝูงแถวภาคเหนือก็โทรมาหากันได้ครับนี่ นี่ นี่ฝุ่นข้าวโพดนะครับโลละเท่าไหร่แล้วหน่วย หกบาทถ้วนครับกิโลกรัมละหกบาท เมื่อก่อนสี่บาทกว่าสินะ โอเคครับผมสนใจวัวตัวเมียนางๆใหญ่ๆก็ นี่นะครับศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่สี่แปดแปดสามห้าลุงอำนวยครับ คู่แม่ลูกของพี่สาวครับผม
แม่เหลืองลูกแดง
แม่เหลืองลูกแดงแม่นี้นะครับเอาแม่นี้ก่อนลูกตัว
ตัวผู้
ผู้เออตัวผู้สีแดงสดใสเหลือเกิน ลูกตัวที่เท่าไหร่พี่สาว
น่าจะสามละ
ครับผมน่าจะเป็นลูกตัวที่สาม ลองไว้ที่
อ่า ลองยกหรือแยกอะ
เอาแยกเอายกก็ได้เอา
สามหมื่นน้อยๆแม่ละสามหมื่นกว่า
แม่ละสามหมื่นกว่าสองแม่เท่าไหร่ครับ
สองแม่เอาไปลองไว้หกหกหมื่นห้าเผื่อต่อ
หกหมื่นห้าพัน
เผื่อต่อ
ลูกตัวผู้ทั้งคู่เนาะ
อ่าตัวผู้ทั้งคู่สวย
แม่นี้โค้งใหญ่ครับ
โค้งใหญ่ สูงสูงแม่นี้ใหญ่
เออ
ประมาณใหญ่เลยแหละ
คู่แม่ลูกสี่ตัวหกหมื่นห้านะ
อ่า ราคาร้อง
ราคาร้องอยู่ต่อรองได้
ไม่โชว์ลูกเลยวะ
ลูก
ลูกสวยมาก
ตัวผู้สวย
ลูกแดงทั้งคู่
อืม ลูกตัวขวามือเนี่ยแดงจัดเลยแดงเข้มเลย
เนี่ยเนี่ยไอ้หมอนเนี่ยหมอนนี้แดงแดงเนี่ย
เออ มาพิจารณามาดูกันครับนี่
อ่ะเอาวนหน่อยลูกวนหน่อย วนหน่อยลูกวนหน่อย
หล่อๆครับ
นี่รอ
เฮ้ยตัวนี้ย่นดีครับผม
รอหน้าย่น
ครับผม แม่ลูกสองตัวนะสองคู่นะครับสี่ตัวหกหมื่นห้าราคาร้องอยู่ต่อรองได้นะพี่นะ
อ่า ต่อรองได้
ต่อได้เลย
แยกได้ แม่ละสามหมื่นน้อยๆเนี่ยลูกสวยมากเลย
แยกได้ด้วย อืม ครับ
ย่นลึง
อืม
หนังเหนิงดี
ยิ่งลูกโตๆนะย่นดีจัง
อ่าสวย
ตัวนี้นะครับตัวนี้นะย่นดีเนี่ยเนี่ยดู
สวย แม่โตๆลูกท้องด่างนิดนึง
ครับมาดูครับมาดูมาดู
อยู่ทุกวัน
ครับผม มาใหม่ครับผมของพี่ขวัญพิษณุโลกครับ
ตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับร้องไว้ครับ
หนังดีๆหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
หนังดีครับหนังดีชุดนี้หมื่นเจ็ดพันห้านะเจ็ดตัวเนาะ
ครับ ครับ
มาใหม่ๆลงรถใหม่ๆเลยครับพี่น้อง อายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่ขวัญ
แปดเก้าเดือนแล้วครับ
อืมแปดเก้าเดือนครับผม
รุ่นนี้ เก้าเดือนแล้ว
ประมาณนี้นะครับอายุดีแล้วยังไม่ถึงขวบครับผม
ยังไม่ถึงขวบครับ
แข้งขาใหญ่ดีใช้ได้ แทงสะพายถ่ายยาพยาธิให้ฟรี
ครับพร้อมหมดนะครับ
โอ้ตัวนี้ย่นดีจัง
มาใหม่ๆเลยลงใหม่ๆเลยครับ
พร้อมครับ โปรโมชั่น ถ่ายพยาธิแทงสะพายให้นะครับ สนใจมาเลือกมาดูของพี่ขวัญ นี่
สวยๆ
หมื่น
แก่ๆสักๆ
แก่ดีหมื่นเจ็ดพันห้าเอานู้นด้วยไหมพี่
เอาก็ได้
เอานู้นไปอีกหน่อยโตหน่อยขยับรอยมาโตอีกนิดนึง <coughs> เอาละชุดนี้โตอีกครับ
ครับ
มีสะพายแล้ว
เนี่ยลองยกไว้ราคาลองไว้ตัวละสองหมื่นห้าร้อยครับยกราคายกครับ
ครับผม
เนี่ยหมดนี้
กี่ตัวพี่เจ็ดตัว
เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวสองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยครับชุดนี้ครับ
ครับผมสองหมื่นกับห้าร้อยนะมาเลือกมาดูเอาครับแก่ๆดีครับ ถ้าเอาคู่ละคู่มีสะพายแล้วพี่
คู่ก็ตกต้องตัวละพันนะครับ
อืมสองหมื่นพันราคาร้องอยู่เนาะ
สองหมื่นพันครับ
ครับสนใจก็มาหาพี่ขวัญได้เลยครับผมหรือโทรมาสอบถามก่อน ตัวนั้นอยู่ไหมตัวนี้อยู่ไหมถามก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเสียเที่ยวนะพี่น้องนะ
ครับโทรได้ครับ เนี่ย
เบอร์โทรครับพี่
ศูนย์แปดสี่ แปดหนึ่งสี่สองสี่แปดสองครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยครับผมวัวลูกเลี้ยงนะครับมีทุกวันครับมีอยู่ในคอกทุกวันไม่ต้องกลัว พี่ขวัญนี่อยู่ประจำกับเราตลอดไม่ได้ไปไหนเลยครับ นี่ <laughs> กินนอนอยู่นี่เลยครับผม โอเคครับผมฝากติดตามไว้ด้วยครับผม นี่เป็นราคาวัวสำหรับหน้าเลี้ยงของวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีวัวใหม่ๆเดี๋ยวจะลงให้พี่น้องได้ดูกันอีกนะครับเรื่อยๆนะพี่น้องนะ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม แจ๋วครับแจ๋วครับชุดนี้ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ
เอาให้มันทุกไส้
<laughs>